Hotline Thailand เสาหลักเพื่อแผ่นดินใต้ร่มพระบารมี
สำหรับช่วงนี้นะคะ เราจะไปชมกิจกรรมของพี่ๆนักศึกษาหลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดินผู้นำระดับสูงตามแนวพระราชดำริรุ่นที่สองที่ศูนย์การทหารปืนใหญ่จังหวัดลพบุรีในช่วงทำดีมีคนรู้ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงทราบถึงความทุกข์ยากของราษฎร อันเป็นผลเนื่องมาจากได้รับความเดือดร้อนจากการประกอบอาชีพ ขาดแคลนน้ำ ขาดแคลนสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐาน และความจำเป็นที่ต้องเตรียมองค์ความรู้ เทคโนโลยีต่างๆ เพื่อพัฒนาตัวเกษตรกร ชุมชน และสังคม ไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในอนาคต โดยทรงมุ่งเน้นให้ชาวบ้านมีพื้นที่ทำกิน และมีอาชีพที่สามารถเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้อย่างยั่งยืน จึงเกิดโครงการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้น เพื่อให้หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องได้ร่วมมือกันแก้ไขปัญหาเหล่านั้น โดยร่วมกันดำเนินการให้โครงการพัฒนาสำเร็จ นับได้ว่าเป็นผลมาจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ให้มีความเป็นอยู่ดีขึ้นอย่างแท้จริง สมาคมเสาหลักเพื่อแผ่นดินประเทศไทยได้ตระหนักถึงพระมหากรุณาธิคุณอันใหญ่หลวง และความสำคัญของแนวพระราชดำริต่างๆ ที่มีผลต่อการเสริมสร้างความเข้มแข็งของสังคม เพื่อไทยเพื่อความก้าวหน้าอย่างยั่งยืนของชาติ จึงได้จัดการศึกษาในหลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดินสำหรับผู้นำระดับสูงรุ่นที่สอง หรือสนพสองขึ้น เพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจในแนวพระราชดำริด้านการพัฒนา และเพื่อให้องค์กรต่างๆ มีส่วนในการสนับสนุนพระราชกรณียกิจ เพื่อการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของประชาชน และความเข้มแข็งของชุมชนในลักษณะต่างๆ ต่อไป โดยเมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา สมาคมเสาหลักเพื่อแผ่นดิน ได้จัดพิธีเปิดและปฐมนิเทศผู้เข้าศึกษาหลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดิน ผู้นำระดับสูงตามแนวพระราชดำริรุ่นที่สอง ณ ศูนย์การทหารปืนใหญ่จังหวัดลพบุรี มีผู้นำภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมศึกษารวม หนึ่งร้อยยี่สิบ คน
การศึกษา dialogue ของเพลโต
สมาคมเสาหลักเพื่อแผ่นดินประเทศไทยจัดปฐมนิเทศผู้เข้าศึกษาหลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดิน ผู้นำระดับสูงตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรุ่นที่สอง หรือสนพสอง และฝึกปฏิบัติหลักสูตรผู้ตรวจการทางอากาศสัมพันธ์ หรือผตอสัมพันธ์ ที่สโมสรทหารปืนใหญ่ ศูนย์การทหารปืนใหญ่จังหวัดลพบุรีค่ะ ในช่วงบ่ายผู้เข้าศึกษาหลักสูตรสนพสองยังได้เข้าร่วมกิจกรรมสันทนาการ และกิจกรรม Walk Rally เพื่อเป็นการสานสัมพันธ์และสร้างความสามัคคี นอกจากนี้ผู้เข้าศึกษาหลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดินยังได้เยี่ยมชมโครงการกระบือบำบัด ซึ่งริเริ่มโครงการโดยศูนย์การทหารปืนใหญ่ โดยการนำควายเข้ามาใช้ในการบำบัดเพื่อพัฒนา